มื้อนี้แม่เยอูสิพามา ตำเหลายอจ้า
เป็นติดตำเรายอใส่
ใส่หน่อไม้จ้าหน่อไม้ยายอูก็สิเฮ็ดแบบ อันใหญ่ๆเลยค่ะ มันจังเต็มปากเต็มคำ ใหญ่เลยค่ะ มาเฮ็ดกันเลยจ้า เลยค่ะ กับกระเทียม ผงนัว น้ำตาลข้าวค่ะ ตำเลยค่ะแบบ
อันนี้เป็น เหลานะครับเหลาหน่อไม้เป็นตอนใหญ่เลยครับใส่
เหลา เหลายอ
กับหมูยอครับมื้อนี้ ว่าไม่อยู่เราสิเอา
เหลายอ
อันใดใส่แหน่มื้อนี้ <laughs>
น้ำต้มมะขามเปียกค่ะ น้ำปลาร้าจ้า ยั่วๆเลยจ้า มะเขือเทศจ้า มันก็สิออก เปรี้ยวหวานนิดนึง จ้ะ ผักนาวค่ะ บักกอกค่ะ หอมเปรย์จงเล่งจงเล่งค่ะบ่ะ แต่ว่ายายอูสิใส่ข้าวปุ้นจักหน่อย ขนมเส้นนะคะใส่จักหน่อย ให้มันแซ่บๆ ยายอูซิมเบิ่งก่อน แซ่บ ใส่หมูยอลงไปเลยจ้า ใส่หน่อไม้ลงไปเลยจ้า
เหลานะครับเป็นเหลา หอมหน่อไม้ครับวันนี้มาแล้วครับบัดนี้
มาค่ะ
เหลาหมูยอสิเป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับอันนี้สิ
เหลาค่ะ เหลายอ
กินแซ่บนะครับมันเป็นตอนใหญ่ๆ
เหลายอนะคะ อันนี้ยายอูก็ตำขายอยู่ร้านนำเด้อจ้า
ที่จริงเพิ่นสิบ่ใส่ข้าวปุ้นดอกมื้อนี้เพิ่นอยากก็เลยเอาใส่นำครับ <laughs>
แม่นค่ะมื้อนี้ยายอูอยากกินข้าวปุ้นนำ ยายก็เลยเอาใส่
นี่ก็น้อย
ขาดบ่ได้เลยจ้า โรยไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้ เหลายอใส่หน่อไม้ ใส่ขนมเส้นนิดนึง ขาดบ่ได้น้ำปลาร้าแซ่บๆ ใส่ไปเลย มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ยายอุก็ฝากรับชมยายอุแหน่เด้อ ฝากติดตาม ฝากให้กำลังใจยายอุ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า
ครับ ตำเหลาหมูยอ
เหลาหมูยอจ้า ครับ ใส่หน่อไม้
ครับ หน่อไม้ชิ้นใหญ่เลยเด้อครับมื้อนี้
จ้า แซ่บๆ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ